อายุ หกสิบ ยังสวยไม่เปลี่ยน เหมียว ชไมพรยังไร้คู่เคียง แม้ในอดีตมีแต่คนตามจีบ สำหรับเหมียว ชไมพร จตุรพุทธ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี ที่เริ่มเข้าวงการจากการประกวดนางสาวไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหมียวเป็นดาราเจ้าบทบาทที่แสดงได้หลากหลาย ทั้งนางเอก นางรองและนางร้าย แต่เนื่องจากมีสายตาดุเด่นออกไปทางร้ายลึก จึงมักได้รับบทร้ายมากกว่า ผลงานของเธอที่เราจำกันได้และประทับใจก็คือ บทรสสุคนจากเรื่อง สุสานคนเป็น บทคุณยายวรนาถจากเรื่องทายาทอสูร บทเจ้านางอนันทิพย์จากเรื่องเพลิงพระนาง บทเจ้านางหลวงปัทสุดาจากเรื่องรากนคราเป็นต้น ซึ่งละครแต่ละเรื่องล้วนเป็นละครดังที่ถูกนำมารีเมคทั้งนั้น ช่วงนั้นบอกเลยค่ะว่าเหมียวนั้นฮอตมากๆ ที่สำคัญเหมียวนั้นสวยออร่าเป๊ะปังมาตั้งแต่สมัยสาวๆแล้วด้วย ใบหน้าก็สวยไร้ที่ติ หุ่นก็ดีผิวพรรณก็งาม ยิ้มทีโลกสดใสขึ้นมากเลย ฮอตจะมีหนุ่มๆมารุมขายขนมจีบกันไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวค่ะ เหมียวนั้นเกิดวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าสำหรับเหมียวนั้น อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น กาลเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย เพราะว่าทุกวันนี้เหมียวยังคงสวยสง่ามาก ขนาดอายุ หกสิบ แล้วก็ยังดูสวย อีกทั้งยังมีผลงานในวงการบันเทิงออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ อย่างละครก่อนหน้านี้ที่โด่งดังมากเลยก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเอง โดยเรื่องนี้เหมียวรับบทเป็นคุณหญิงจำปา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีละครภาคต่ออย่างพรหมลิขิต แถมเหมียวก็ยังคงตามมาเล่นเรื่องนี้ด้วย แฟนๆ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ